มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอนเท่าไหร่ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น 4 ห้องนอนเท่าไหร่นะคะ หรือทาวน์โฮม 2 ชั้น 10 จุดเท่าไหร่เนาะคือหวานจะบอกเลยว่าอย่าว่าแต่แอดมินเลยค่ะ ขนาดตัวหวานเองเนี่ยก็ยังประเมินราคาให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ ยังไม่บรรลุถึงขั้นนั่งทางในแล้วเห็นบ้านลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หวานก็เลยมีทริคนะคะดีๆมาให้ลูกค้านะคะ ได้ทำการวัดนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งมาให้ประเมินราคาเนาะหวานทำอะไรมีเหตุผลนะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะร้านเรานะคะ วัดขนาดตรงเป๊ะนะคะ ส่งมาให้ประเมินราคา ราคาของเรานะคะ จะไม่ได้บวกเพิ่มหน้างานเนาะลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมร้านอื่นส่งมาให้แค่นั้นก็ประเมินราคาได้แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการไปถึงหน้างานแล้วไปบวกเพิ่มบอกลูกค้าไว้ถูกๆแล้วไปบวกเพิ่มหน้างานเนาะเราก็เลยต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเป๊ะนะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินราคาให้ลูกค้าได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไปถึงหน้างานเนี่ยจะได้ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆ ยกเว้นแต่ว่าลูกค้าจะทำเพิ่มนะคะ สมมุติว่าหวานประเมินราคาให้ลูกค้าไปแล้วว่าบ้านเดี่ยวนะ 27,500 ไปถึงหน้างานในส่วนที่ลูกค้าต้องเพิ่มแน่นอน ถ้าลูกค้าทำเพิ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1 ถ้าลูกค้าเพิ่มเป็นแบบลอนรางเทปนะคะ ลูกค้าก็ต้องเพิ่มค่ารางนะคะ 2 ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากผ้าม่านที่หวานประเมินมาเป็นมูลี่นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ต้องเพิ่มนะคะ และ 3 นะคะ ลูกค้าต้องการเพิ่มผ้าโปร่งที่เกินแถมนะคะ เพราะว่าตัวที่เราแถมเนี่ยมันก็จะมีไซส์กำหนดเนาะว่ากำหนดกว้างไม่เกินเท่าไหร่สูงไม่เกินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนใหญ่บ้านเนี่ยถ้าบ้านไซส์แบบนี้นะคะ บ้านไซส์ที่หวานยืนอยู่เนี่ยโดยปกติก็ใช้ได้เกือบหมดทุกจุดเลยค่ะ แต่บางบ้านเนี่ยบ้านไซส์ใหญ่เนาะก็จะใช้ได้ไม่ครบลูกค้าก็ต้องการเพิ่ม แบบนี้ก็จะมีส่วนต่างมีส่วนเพิ่มนะคะ แต่ถ้าลูกค้าประเมินราคาไปแล้วลูกค้าไม่ได้เพิ่มอะไรเลย ต้องการทำแค่ในโปรที่หวานประเมินให้ ราคาก็จบตามนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ การที่ลูกค้าส่งขนาดส่งรูปถ่ายมาประเมินราคา ประโยชน์ของลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะ จริงไหมคะ ทีนี้หวานจะมาแนะนำวิธีการส่งให้ประเมินราคานะคะ วิธีการแรกเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นบ้านโครงการเนาะเป็นบ้านโครงการมาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ ลูกค้าก็ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปจุดที่เป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ มีประตูมีหน้าต่างกี่บานกี่บานนะคะ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ ถ่ายรูปเป็นแต่ละบานให้ชัดเจนเลยเนาะส่งมาให้ประเมินราคาแล้วก็แจ้งด้วยว่ารวมทั้งหมดกี่บานนะคะ ชื่อหมู่บ้านโครงการอยู่ที่ไหนทำไมต้องให้บอกว่าอยู่ที่ไหน ลูกค้าทราบไหมคะว่าทำไม เพราะว่าบางหมู่บ้านโครงการต่างจังหวัดก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องการทราบว่าของลูกค้าเนี่ยอยู่กรุงเทพปริมณฑลหรืออยู่เชียงใหม่ เชียงราย หรืออยู่ใต้อยู่อีสานเนาะเราก็ต้องการทราบเรื่องของการเดินทางต่างๆ ด้วยนั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องการทราบว่าบ้านลูกค้าอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ และอย่างที่สองนะคะวัดนะคะ ประตูหน้าต่างนะ วัดนะคะ ด้านความกว้างนะคะ ก็คือจากสุดขอบวงกบเนาะ เห็นไหมคะจากสุดขอบวงกบนะคะ ขอบวงกบเรามีแค่ไหนก็วัดไปตามนั้นเลยนะคะ จากสุดขอบวงกบจากซ้ายนะคะ มาขวาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ 120 เซนนะคะ บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็คือส่งมาได้เลย อันนี้ก็คือด้านของความกว้างนั่นเองนะคะ หน่วยนะคะ เราจะดูเป็นเซนนะคะ หรือดูเป็นเมตรก็ได้เนาะ ไม่เอาเป็นนิ้วนะคะ ด้านบนเขาจะเป็นนิ้วนะคะ ด้านล่างคือจะหน่วยเป็นเซนนะคะ ด้านบนเป็นนิ้ว เราเอาด้านเซนนะคะ ก็คือเอาหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรนั่นเองนะคะอ่ะความกว้างเราได้แล้วเนาะ ส่วนความสูงเหมือนกันเลยค่ะ เราวัดจากขอบวงกบนะคะ วัดจากขอบวงกบบนลงมาถึงด้านล่างนะคะอ่ะอย่างนี้ก็คือ 144 เซนนั่นเองนะคะ บวกลบได้อาจจะบอกว่า145 ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ใช่บอกว่า100อะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาประเมินราคาแล้วอ่ะถ้าเรื่องของความสูงเนี่ยเรายังทำให้ลูกค้าได้ถึง2เมตร60นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากเรื่องความสูง แต่เรื่องของความกว้างเนี่ยซีเรียสนะคะ สมมติว่า 120 ก็ต้องบอก 120 นะคะ ไม่ใช่ 120 แล้วบอก100แบบนี้ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าอันเนี้ยเวลาไปถึงหน้างานลูกค้าสมมติเราบอกไว้100พอไปหน้างานเนี่ย120 อันนี้ก็มีส่วนต่างแล้วนะคะ แต่โอเคหวานอ่ะเป็นคนใจดี <laughs> เป็นคนสวยที่ใจดีนะคะ เวลาที่ไปหน้างานแล้วerror นิดๆหน่อยๆ10 เซน20 เซนเนี่ยหวานไม่ค่อยได้คิดตังค์ลูกค้าหรอกค่ะ ก็โอเคทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะไปดูถึงความสวยงามให้ลูกค้าด้วย อย่างเช่นอ่ะโอเคเมตร20เราออกข้างอีกอะไรอีกเบ็ดเสร็จทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยก็คือเมตร60ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าเวลาวัดเนี่ยเมตร20เนาะเวลาทำจริงเมตร60เราดูถึงความสวยงาม การใช้งานการออกข้างเพื่อการแสงลอดต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวิธีอันนี้คือง่ายมากๆ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลย อันนี้ก็คือแบบง่ายสุดๆนะคะ ก็ลูกค้าโอนจองเลยค่ะ <laughs> โอนจองนะคะ แล้วก็นัดวันนะคะ ให้หวานหรือทีมช่างไม่ใช่ทีมช่างหรอกน้องชายหวานนี่เองนะคะ ที่ร้านหวานเนี่ยจะมีวัดงานก็คือ 2 คนนะคะ ก็คือคนแรกก็คือหวานเอง คนที่ 2 ก็คือน้องชายนะคะ ก็จะออกไปวัดหน้างานออกแบบให้ น้องชายก็มีประสบการณ์เป็น 10 ปีเหมือนหวานเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องของการออกแบบต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะรู้เรื่องทั้งเรื่องช่างนะคะ เรื่องของการออกแบบด้วยเช่นกันเนาะ ง่ายๆก็คือโอนจองนะคะ ร้านเรามีโอนจองก่อนไปหน้างานนะคะ เราจะไปวัดออกแบบให้ลูกค้านะคะ เอาผ้าไปให้เลือกด้วยเนาะ อันนี้ก็คือง่ายสุดเลยลูกค้าแค่โอนจองนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาก็คือจบเลยค่ะ แล้วผ้าม่านนะคะก็จะได้ออกมาสวยแบบนี้นะคะ อ้อลืมบอกไปนะคะว่าเงินที่ลูกค้าโอนจองนะคะ เราไม่ได้หักเป็นค่าวัดงานหรือค่าอะไรเดินทางใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เงินในส่วนที่ลูกค้าโอนจองเนี่ยเราจะหักให้เป็นมัดจำนั่นเองค่ะ สมมุติว่าลูกค้าทำประมาณทั้งหลังนะ สมมติ 30,000นะคะ เราก็จะเอาเงินที่จองเนี่ยมาหักให้ใน 30,000 เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะยึดนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือหักคืนให้ลูกค้าเป็นค่ามัดจำนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะส่งขนาดที่หวานบอกเมื่อกี้นะคะ หรือว่ารูปถ่ายนะคะ มาให้ประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ LINE @malidesign ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสวยๆ ข้อมูลดีๆ แบบนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ